ฮะที่ไหนลูก ที่ริมถนนใช่ไหมคะลูก ในการทดลองคือเขาไปทดลองที่ริมถนนที่มีรถไปมาเยอะๆ
ใช่
กับอีกที่หนึ่งก็คือบริเวณที่มี ต้นไม้ก็คือบริเวณสวนหย่อม
ต้นไม้ใหญ่
ใช่ไหมคะลูก ที่ไหนพบฝุ่นละอองมากกว่ากันลูก
ถนนครับ
บริเวณริมถนน เพราะเวลาการจราจรมันเกิดการเคลื่อนที่ของอากาศก็จะมีปริมาณฝุ่นใช่ไหมคะ
คุณครูค่ะ
จรผ่านไปมาครับ
สแตมว่าไงลูก
มีรถสัญจรผ่านไปมาครับ
ใช่ พอมีรถสัญจรไปมามากบริเวณนั้นก็จะมีฝุ่น
คุณครูค่ะนิชาพามาแล้วค่ะ
มาก ค่ะ เดี๋ยวเช็คตอนท้ายนะคะ ลูกไม่กลางคันแบบนี้นะ เช็คตอนท้ายอีกรอบนึงนะลูกนะอ้าวต่อไป ส่วนบริเวณสวนหย่อมที่มีต้นไม้เยอะเป็นยังไงลูก <coughs> พบปริมาณฝุ่นละอองมากหรือน้อย
น้อย
พบน้อยใช่ไหมคะลูก
ครับ
ทีนี้เราทำไปแล้วในหน้า52เนาะในแบบฝึกหัดทุกคนทำหน้า52แล้ว เพราะมันคืองานที่ครูให้ทำในชั่วโมงที่แล้วหลังจากดูคลิปวิดีโอเสร็จ ส่วนใครไม่ได้ดูต้องไปย้อนดูคลิปวิดีโอนะ ต่อไปเรามาตอบคำถามกันลูก เดี๋ยวคุณครูแชร์หน้าจอของคุณครูให้ ไปตอบคำถามกันว่า คำถามที่นักเรียนต้องตอบอยู่ในหน้าที่56เล่มแบบฝึกหัดสีขาว หน้าที่56 <coughs> เดี๋ยวครูแชร์หน้าจอของคุณครูให้นะ นักเรียนไม่ต้องจดเหมือนครูทุกคำพูดเลย สามารถตอบเองได้ คุณครูถามหน่อยว่าจากการทดลองเนี่ย บริเวณที่เขาเอาเทปใสไปแขวนเนี่ยก็คือ มันใช่บริเวณโรงเรียนไหมลูก ใช่ไหม ไม่ใช่ แต่เป็นบริเวณ ริมถนน
รอบ
ส่วนบริเวณรอบบ้าน มันใช่รอบบ้านไหมในการทดลอง มันเป็นที่ไหนลูก มันเป็น สวนหย่อม ใช่ไหมคะ ในการทดลองเรามันเป็นริมถนนกับสวนหย่อม เราก็เปรียบเหมือนกับบริเวณโรงเรียน ก็เปรียบเหมือนกับริมถนน เพราะการจราจรค่อนข้าง มากกว่าบริเวณบ้านเรา ส่วนบริเวณบ้านเราก็เปรียบเหมือนบริเวณสวนหย่อม เพราะมีต้นไม้มาก <coughs> คำถามเขาถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้น กับเทปใสที่เราเอาไปแปะไว้บริเวณริมถนนกับบริเวณสวนหย่อมเนี่ยมันเหมือนหรือแตกต่างกันลูก
แตกต่าง
มันแตกต่างกันแน่นอนในการทดลองก็บอกใช่ไหมลูก เพราะว่าเมื่อเราเอาไปแขวนไว้ที่ไหนมีฝุ่นมาก บริเวณใกล้ถนนเราจะพบฝุ่นละอองมากกว่าบริเวณที่มีต้นไม้มากใช่ไหมคะลูก
มาก
จริงๆนักเรียนสามารถตอบเองได้ด้วยตรงนี้นะ
ใช่ค่ะ
ครูเห็นมีหลายคนก็ทำมาแล้วนะที่ส่งมาบางคนส่งมา3หน้าเลยเมื่อวานอ่ะบางคนก็เขียนมา3หน้าแล้วก็ส่งมาในอัลบั้ม3หน้าเลย ส่วนคำถามข้อ2สิ่งที่พบในแต่ละบริเวณที่เราเอากระดาษไปแขวนเนี่ยในการทดลองแขวนริมถนนกับแขวน ในสวนหย่อมมันเหมือนหรือแตกต่างกัน เหมือนหรือแตกต่างกันลูกในการทดลอง เหมือนหรือแตกต่างกันลูก
ต่าง
มันแตกต่างกันเพราะว่าที่มันมีรถวิ่งไปมาเนี่ย
ค่ะ
มันมีฝุ่นมากมันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมในแต่ละที่ ถ้าเรามาแขวนไว้บ้านเรากับแขวนบ้านเพื่อนนักเรียนว่าผลการทดลองจะเหมือนกันไหม ปริมาณฝุ่นที่ติดกับแผ่นสติกเกอร์ใสจะเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนกันครับ
ไม่เหมือนเพราะบ้านบางคนทำไมลูกอาจจะอยู่ใกล้ถนน บ้านบางคนอาจจะอยู่ใกล้โรงงานบ้านบางคนอาจจะอยู่ลึกเข้าไปหน่อยมีทุ่งนามีที่โล่งที่กว้างเพราะฉะนั้นปริมาณฝุ่นละอองในแต่ละที่เนี่ยทำไมลูกก็ไม่เท่ากัน ถ้าครูให้นักเรียนทำการทดลองทุกคนเลยเนี่ยผลการทดลองของทุกคนก็อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ใช่ไหมเพราะบ้านของแต่ละคนเนี่ยตั้งอยู่ในบริเวณที่มีสภาพแวดล้อมแตกต่างกัน แต่ถ้าเราดูผลการทดลองเดียวกันเราสามารถสรุปผลที่ทำไมกันได้ลูก ที่เหมือนกันได้ใช่ไหมเพราะเราทำการทดลองเดียวกันจากวิดีโอ ข้อ3ก็ถามว่าจากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเราค้นพบว่าในอากาศมีอะไรด้วยลูกนอกจากครั้งที่แล้วเราค้นพบว่าในอากาศมีไอน้ำใช่ไหมที่เราทำการทดลองแต่ครั้งนี้เราค้นพบว่าในอากาศมีอะไรลูก พอเราเอาแผ่นสติ
มีฝุ่นละออง
ถูกต้องในอากาศมีฝุ่นละอองแต่ว่าแต่ละบริเวณเนี่ยมีเท่ากันไหม
ไม่เท่ากัน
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 ใช่ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของแต่ละที่เนาะถ้าอยู่ใกล้พวกโรงงานกับอยู่ในทุ่งนา ที่ไหนน่าจะมีฝุ่นละอองมากกว่ากันลูก
โรงงานครับ
เพราะโรงงานมันปล่อยอะไรออกมาลูก
โรงงานค่ะ ควัน
ควันก็คือฝุ่นที่มีขนาดเล็กถูกต้องไหมแถมมีอะไรปนมาด้วยอีกในควันนั้น
ฝุ่นมลพิษ
มีแก๊สใช่ไหมแก๊สที่มันเป็นมลพิษใช่ไหมลูกเป็นมลพิษกับสิ่งแวดล้อม
ฝุ่น
เวลามันเกิดการเผาไหม้จากเชื้อเพลิงแล้วปล่อยออกมาตามควันโรงงานมันจะปล่อยแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์
เป็นแก๊สที่สกปรก จะเป็นแก๊สที่สกปรกครับ
เป็นแก๊สที่เป็นอันตรายต่อร่างกายหรือเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต
ว่ามันครับ
ทั้งพืชทั้งคนทั้งสัตว์เลย
ตัด
ใช่ อ้าวหน้านี้เรียบร้อยไหมลูก
ยังครับ
ไม่ต้องเหมือนครูเป๊ะก็ได้จริงๆน่ะครูอยากให้นักเรียนอ่านโจทย์แล้วก็ตอบได้เองเพราะว่าจริงๆเนี่ย
ร้อยค่ะ
จากที่ฟังทุกคนก็ตอบได้ อาจจะเรียบเรียงการเขียนไม่ค่อยถูกก็ไม่เป็นไรค่อยๆฝึกลูก แต่ครูเชื่อว่าดูวิดีโอแล้วน่าจะเข้าใจว่าเขาหมายถึงต้องการสื่อสารให้เรารู้ถึง มลพิษทางอากาศในรูปแบบของฝุ่นใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ตอบได้ไหมว่าทำไม ต้องใช้เป็นเทปใสใช้อย่างอื่นได้ไหม
อืมไม่ได้
ได้ไหม ไม่ใช้เทปใสใช้อย่างอื่นได้ไหมคะ
ได้ครับได้ค่ะไม่ได้ครับ
ใช้อะไรได้ลูก ได้ลูกได้ ได้ ใช้อะไรได้ลูก ใช้อะไรแทนเทปใสได้
เก้าสองหน้า เทปกาวสองหน้า
เก้า
เทปกาวอะไรก็ได้แต่ มันจะเห็นฝุ่นได้ไม่ชัดเท่ากับเทปใส แต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นักเรียนนึกถึงเทปกาวมีหลายแบบใช่ไหมลูก แบบที่ไม่ใสเป็นเทปกาวสี
เทปกาวสองหน้า
มันใช้ได้หมดเลยแต่ถ้าถามว่าดีที่สุดและมองเห็นฝุ่นได้ชัดเจนที่สุดก็คงจะต้องเป็นเทปใส
แบบ ต้องเป็นเทปใส
แต่ถ้าไม่มีเราใช้อย่างอื่นแทนได้ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
สามใช่แล้วกระดาษขาวเทาจริงๆกระดาษขาวเทาคือกระดาษแข็งที่เขาใช้ในการทดลอง ถ้าเราไม่มีกระดาษขาวเทาเราใช้กระดาษอย่างอื่นแทนได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ใช้กระดาษแข็ง
แต่ต้องเป็นกระดาษสีขาวเท่านั้นเพราะว่ามันจะมองไม่เห็น
ใช้กระดาษแข็งเพราะเราใช้แค่อะไรลูก ใช้เอามาเป็นโครงเพื่อให้ อะไรเอามาแล้วก็เจาะรู ใช่ไหมเจาะรู ใช้เพื่อเป็นโครงให้เจาะรูแล้วก็แขวนส่วนเทปกาวเนี่ยเราเอามาแปะไว้ เอามาแปะไว้กับกระดาษ เพื่อให้เทปกาวมันทำไมลูกมันตึงใช่ไหมเมื่อเทปกาวมันตึง มันก็จะทำไมเวลาฝุ่นละอองที่อยู่ในอากาศก็จะ มาติด
ติด
ใช่ถ้าเราไม่ได้ดามไว้กับกระดาษแข็งเนี่ยเราแขวนไว้เฉยๆสมมุติว่าเราแขวนไว้กับไม้เอาเทปกาวแขวนไว้กับไม้แบบนี้มันจะอยู่ตรงแบบนี้ไหมไม่เทปใสมันจะทำไมลูก เทปใสมันก็จะม้วนใช่ไหมคะ พอเทปใสมันม้วนมันจะฝุ่นมันมาติดก็ไม่ใช่ปริมาณฝุ่นที่แท้จริงใช่ไหมลูกมันก็จะติดได้เพียงบางส่วนเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราเลยทำในรูปแบบที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นกระดาษแข็งตรงเนี้ย เราใช้กระดาษอะไรก็ได้กระดาษเหลือใช้ที่บ้านเราก็ได้ แต่การทดลองนี้นักเรียนไม่ต้องทำนะคะ ดูจากในวิดีโออย่างเดียวเท่านั้น เพราะเขาให้ไปแขวนไว้บริเวณที่มีรถไปมามาก นักเรียนจะไปได้ไหมไม่ได้ มันอันตรายเกินไป เพราะฉะนั้นเราดูผลการทดลองในคลิปวิดีโอ แล้วก็ทำการทดลองพร้อมกันไปเลยนะ เสร็จไหมลูก
ค่ะ หนูเสร็จหมดแล้วค่ะ
หนูเสร็จหมดแล้ว คนที่ยังไม่ทันอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวครูส่งวิดีโอให้ สามารถเปิดดูวิดีโอของห้องเรานี่แหละ ย้อนหลังได้นะ อย่าลืมว่าเวลาส่งงานส่งในอัลบั้มตัวเอง <coughs> ทีนี้ไปดูตอนที่สองกันลูก มันมีตารางอีกอยู่ในตอนที่สองใช่ไหม ตอนที่สอง
ไหน
ตอนที่สองอยู่หน้าที่เท่าไหร่
ไหน
หน้าที่53ตอนที่สองอยู่ในหน้าที่53ง่ายมาก เขาถามว่า กิจกรรมอะไรบ้างที่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ อะไรบ้างที่มันส่งผลให้เกิดมลพิษทางอากาศ
ไปควัน
คุณครูยกตัวอย่างมาให้ อย่างแรกเลยคือการปล่อยควัน
พบในกิจกรรมคืออะไร สิ่งที่พบใน
กิจกรรมก็คือสิ่งที่ทำแล้วมันเกิดมลพิษอะคือ สิ่งที่ทำแล้วเกิดมลพิษ เช่น การปล่อยควันจากรถยนต์
ครูครับ คุณครูครับทำให้มันไกลกว่านี้ได้ไหมครับผมจะลอกข้างบนครับ
คุณครูขา
ค่ะลูก
ถ้าไม่มีแว่นขยายใช้อย่างอื่นได้ไหม
หนูจะเอาไปทำอะไรอ่ะ เราไม่ต้องทำการทดลอง หนูจะเอาแว่นขยายไปทำอะไรอ่ะ
มาค่ะหนูแค่ถามเฉย
อ๋อ ถ้าเราจะหาอย่างอื่นแทนแว่นขยายได้ไหม ได้ไหมลูก ถ้าที่บ้านเราหาได้ไหม
ๆที่บ้านหนูมีอยู่แต่ว่ามันไปไหนก็ไม่รู้
เราลองเอาน้ำใส่ถุงพลาสติกใส่ถุงร้อนถุงแกงอ่ะ นักเรียนเคยเห็นเวลาแม่ค้าเขาเอาน้ำใส่ถุงแล้วแขวนไว้ไหมกันแมลงวันอ่ะ เคยเห็นไหม รู้ไหมว่าทำไมเขาถุงมันใส่น้ำทำไมมันกันแมลงวันได้
เพราะว่า
รู้ไหม
มันอยู่ในถุง
มันจะขยายครับ
มันจะขยายพอแมลงวันมันบินเข้ามาใกล้ๆถุง แมลงวันมันเห็นตัวเอง แล้วมันเห็นตัวเองทำไมใหญ่ มันก็เลยกลัว มันก็เลยจะไม่มาตอมของที่อยู่ตรงนั้น แม่ค้าเขาก็เลยใช้วิธีนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีแว่นขยาย เราใช้วิธีนี้ได้ไหม ได้ไหม
ได้
ได้เห็นไหมเก่งมากเลย
ได้
ทีนี้มาดูตอนที่สองใส่กิจกรรมไปเลย กิจกรรมที่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ ครูยกตัวอย่างมา ใครไม่เอาเหมือนครูก็ได้นะ จริงๆมันมีเยอะแยะเลย เช่น การปล่อยควันจากรถยนต์ รถจักรยานยนต์ จักรยานยนต์ก็คือรถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมลูก แล้วก็อะไรอีก การเผาขยะ ก็เกิดควันใช่ไหม
การเผาป่า
การเผาป่า การอะไรอีก
โรงงาน
การทิ้งขยะไว้ ก็เกิดอะไรได้ลูก เกิดกลิ่นเหม็น มูลของสุนัขได้ไหม สุนัขอึไม่เป็นที่ เจ้าของบ้าน
เหม็น
ใช่
เหม็น
ใครจะเลี้ยงสุนัขต้องรับผิดชอบต่อสังคมด้วย คือไม่ปล่อยให้สุนัขเราไปอึใส่หน้าบ้านคนอื่น
ก็ไหนมีเลี้ยงแมวผมมีสุนัขแมวมันใส่หน้าบ้าน
ใช่ ไม่ปล่อยให้อึใส่บ้านคนอื่น แล้วก็ไม่อึใส่บ้านเราด้วย เราต้องทำไมลูก ถ้าบ้านใครสุนัขอึใส่ทุกวันทุกวันทุกวันมันจะเป็นไง
เหม็น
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 ใช่ ยิ่งหน้านี้ฝนตกเป็นไง
เหม็น
เหม็นมาก ไม่ใช่เหม็นธรรมดา
อืม
เหม็นมาก ใช่ไหม
ใช่
ใช่ขยะก็เหมือนกัน
ปิดแมสยังกินด้วยแมสเลย
ขยะก็เหมือนกัน ถ้าเรา
มันน้ำเน่า
ทิ้ง แล้วมันโดนฝน ฝนมันจะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาอะไรลูก ทำให้ขยะมันอะไรได้เร็ว ฮะ ขยะเวลาโดนฝน
มีความเหม็น
เคยเดินผ่านถังขยะไหม เป็นยังไง
เหม็นมากเคยเดินผ่านค่ะ
เรารู้เลยว่าเราผ่านถังขยะ พอโดนฝนปุ๊บ
อืม
มันก็จะเร่งให้ขยะทำไมเร็วขึ้น เน่า พอขยะเน่าก็จะส่งกลิ่นเหม็น ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
แน่เคยขับรถตามรถขยะไหมลูก รู้เลยว่าข้างหน้าเรามีรถขยะอยู่ เพราะว่าอะไรมันลอยมา
กิน
ได
เหม็น
้กลิ่น แค่พูดก็เห็นภาพแล้วเนอะใครเพิ่งกินข้าวมาบ้าง
ขนาดขับรถยนต์ยังไม่
มีทั้งอื้อสุนัข มีทั้งกลิ่นขยะเหม็น ใครเพิ่งกินข้าวมาบ้างเนี่ย
อืม พอเรียนเสร็จจะกินข้าวกินไม่ลงเลย
หรอ เรียนเสร็จจะไปกินข้าวกินไม่ลง เปลี่ยนเป็นหมูกระทะแทน โอเคไหมไม่กินข้าวเลยกินหมูกระทะแทน
ไม่กินเลย กิน พี่หนูชอบกินหมูกระทะชาบูจิ้มจุ่ม
พูดไม่ได้
เข้ากี่คนนี่เดี๋ยวดูก่อนนะ 25 คนลบคุณครู1คน 24 คนน้อยมาก ครูแอมร้องไห้แน่
อืม
ครูแอมร้องไห้แน่ ลูกหายไปครึ่งห้อง หา
หายไปครึ่งห้อง
ลูกหายไปครึ่งห้องตอนบ่าย หายยังพอทนถ้าทำงานส่งก็ยังโอเคนะลูก
โอ้ เยอะ
นักเรียนทุกครั้งถ้าเกิดครั้งไหนที่เรามีธุระไม่สามารถจะแบบเรียนสดออนไลน์ได้ นักเรียนต้อง ย้อนหลังคุณครูจะส่งวิดีโอให้แล้วต้องทำงาน ถ้าครั้งไหนไม่มีวิดีโอให้นักเรียนก็ต้องตามงานจากอัลบั้มของเพื่อน ใช่ไหมคะลูก เราต้องมีวิธีแก้ปัญหา
ทำไม
ไม่ใช่ว่าเราไม่เข้าเรียนแล้วเราจะไม่ทำไม่ได้นะ เราต้องตามงานจากอัลบั้มงานของเพื่อน นักเรียนอยู่เนี่ยเห็นอัลบั้มของเพื่อนทุกคนเวลาเขาส่งงานเนี่ยเลือกดูลูก กิจกรรมที่สอง อันนี้ที่ครูยกมาเป็นตัวอย่างเนาะ จริงๆนักเรียนอ่ะไม่ต้องเหมือนครูก็ได้ครูบอกแล้วว่ามันมีเยอะแยะเลย การปล่อยควันจากโรงงานอุตสาหกรรม พวกนี้มันจะมีผลก็คือมันจะทำให้เมื่อเราสูดเข้าไปเราจะรู้สึกเวียนศีรษะ รู้จักศีรษะไหม
เวียนหัว
เวียนหัวแสดงว่าศีรษะคืออะไร
หัว
คือหัว แล้วเขียนถูกไหมศีรษะสระอีอยู่ตรงไหน
หนูเขียนถูกหนูเขียนได้
ศีรษะสระอีอยู่ตรงไหน
สระอี ตรงสอลือ
ใช้สอสาราสระอีจะไปอยู่ตรงสอฤษีได้ไงนิชาภา นะคำว่าศีรษะหนูต้องจำไว้ด้วยนะเป็นคำภาษาไทยที่เขียน เป็นคำที่ต้องจำสระอีจะอยู่ตรงสอสาราจะสะกดว่าสออีรอสีไม่ใช่สอรออีสี คำนี้นักเรียนชอบเขียนผิดนะฝากไว้ด้วยเผื่อภาษาไทย
ศีรษะ
ศีรษะสระอีจะต้องอยู่ตรงสอ
ที่หนูส่งไปถูกไหม ที่หนูใส่ข้อความในสายถูกไหม
แนวทางในการลดมลพิษทางอากาศ
ฮะ
เช่นถ้ามันสาเหตุ มันมาจากการปล่อยควันรถยนต์แนวทางในการลด เราก็ต้องไปลดเกี่ยวกับเรื่องของอะไรลูก ก็ต้องใช้รถให้มันน้อยลงใช่ไหมลูก ก็คือ
ใช่หนูชอบขี่ปั่นจักรยาน
ใช้รถสาธารณะแทนรถส่วนตัวก็จะลดปริมาณรถที่ขับ
ตัว
ใช่ไหมพอลดปริมาณรถได้มันก็จะลด
เมื่อก่อนไม่ใช่รถไฟเลยมีแต่ปั่นจักรยาน
ปริมาณของ ฝุ่นของควันที่มาจากรถยนต์ได้ ช่องแรกเนี่ยมันเป็นสาเหตุ มันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดมลพิษส่วนช่องหลังเนี่ยมันคือ ทางแก้ใช่ไหมแนวทางแก้ไข แนวทางแก้ไข <coughs> ตารางมันมีต่อ อยู่ในหน้า54ใช่ไหมลูกตารางเนี่ยมันต่อกัน
ไม่
อ้าวหน้า54ครูอยู่ไหน
แล้วหนังสืออะ ไม่เอามาเขียนหรอ
อยู่นี่ หน้า54ตารางมันต่อกันครูก็เลยใส่เป็นหมายเลขให้หมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3แล้วก็หมายเลข4กิจกรรมที่3ที่ก่อให้เกิดมลพิษที่ครูยกมาเป็นตัวอย่างก็คือการทิ้งขยะไม่เป็นที่ ส่งกลิ่นเหม็นใช่ไหม การหรือแนวทางการปฏิบัติในการลดเราก็จะต้องทำไมลูกลดปริมาณขยะโดยการที่บางครั้งเนี่ย เราซื้อของ1ชิ้น เราก็ไม่ต้องรับถุงก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เพราะว่ารับไปพอเราหยิบของออกปุ๊บเราก็ทำไมทันทีเลยทิ้งถุงใบนอกโดยที่เรายังไม่ได้ใช้อะไรเลยใช่ไหมลูก บางทีเราซื้อปุ๊บเราก็จะกินเลยเราก็ไม่จำเป็นจะต้องใส่ถุง อีกวิธีหนึ่งก็
ใช่
แยกขยะแยกขยะมีประโยชน์ยังไง มันช่วยลดมลพิษได้ยังไงการแยกขยะ
ช่วยลดมลพิษทางอากาศ
มันไปลดยังไงช่วยอธิบายได้ไหมลูก
เยี่ยม
พี่อุ๊มาวันขี้ พี่อุ๊เลขขี้
ไม่
ช่วยลดได้เพราะเวลาแยกขยะปุ๊บเนี่ยเราจะเจอว่าขยะบางอย่างทำไมลูกสามารถนำไปใช้ซ้ำได้ บางอย่างเอาไปรีไซเคิลได้ก็ไม่ต้องเอาไปเผาไม่ต้องเอาไปทิ้งใช่ไหมก็ลดปริมาณขยะที่จะต้องทิ้งจริงๆให้เหลือน้อยลง ลดการเผาก็ลดควันใช่ไหมลดแก๊สพิษด้วย ส่วนข้อ4นี่แหละเด็ดตรงนี้แหละบ้านใครเป็นบ้าง มีสุนัขบ้านอื่นมาขับถ่ายหน้าบ้านเรามีไหมลูก
No.
นู ของครับ
แล้วหนูทำไงไปไล่หมาหมาก็กัด จริงๆคนที่เลี้ยงต้องทำไมลูกต้องรับผิดชอบเนอะรับผิดชอบต่อสังคมว่าเราจะปล่อยให้สุนัขเราไปอึใส่หน้าบ้านคนอื่นไม่ได้ นะเราต้องฝึกให้สุนัขเราทำไมลูก ขับถ่ายเป็นที่เช่นทำกระบะทรายไว้ให้สุนัขเพื่อให้สุนัขถ่าย แล้วเจ้าของก็ต้องเป็นคนเอาไปทำอะไรลูก เอาไปทิ้งเนาะไม่ใช่ปล่อยให้ไปอึหน้าบ้านคนอื่น หรือไม่ถ้าสุนัขอึเราก็ต้องไปทำอะไรไปเก็บกวาดให้เรียบร้อย นะถ้าจะเลี้ยงครับ
ครับ หมาผมไปทุกที่เลยครับ
หมาผมไปทุกที่เลยแล้วอึที่ไหนไม่เคยเห็นเลยใช่ไหมดิม <laughs> หมาไปอึที่ไหนเคยเห็นไหม อ้าวข้างล่างครูยกตัวอย่างเป็นแนวทางให้เขาบอกว่าผลการวิเคราะห์แนวทางการปฏิบัติตนในการลดมลพิษเธอจะทำยังไงในการลดมลพิษรู้แล้วว่ามลพิษมันมาจากควันจากรถยนต์จากการทิ้งขยะไม่เป็นที่จากการขับถ่ายของสุนัขจากควันจากโรงงานอุตสาหกรรมแล้วเรามีวิธีลดยังไงสิ่งแรกที่ดีที่สุดเลยข้อนี้คือดีที่สุดเลยคือการอะไรลูก
การปลูกต้นไม้การปลูกต้นไม้
ใช่การปลูกต้นไม้เพราะหนึ่งต้นไม้ช่วยอะไรช่วยดูดก๊าซครูเขียนแบบนี้ก๊าซอะไรจำได้ไหม CO2 นี่คือก๊าซอะไรลูก
คาร์บอนไดออกไซด์
ถูกต้องมันช่วยดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ดูดคาร์บอนไดออกไซด์เอาไปใช้ในกระบวนการสังเคราะห์แสงเพื่อ
สร้างอาหาร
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 ข้อดีของเขานอกจากดูดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แล้วทำให้อากาศมันทำไมขึ้นสดชื่นขึ้น แล้วเขาก็ยังทำไมอีกเขายังปล่อยแก๊ส ออกซิเจนออกมาใช่ไหมลูก
O2 ออกซิเจน
แก๊สออกซิเจนเป็นประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตทั้งคนทั้งพืชทั้งสัตว์เลยเอาไปใช้ในกระบวนการหายใจ ต่อไปเราลดอะไรได้ลดการใช้ถุงพลาสติกอันนี้ครูเขียนตามใครครูเขียนตามเพื่อนห้องสี่เนี่ยเพื่อนห้องสี่บอกมา จริงๆคุณครูให้นักเรียนทำไมลูกช่วยกันเสนอคนละ1ข้อ อ้าว3/7เสนอได้ไหมเอาอะไรสักข้อนึงเร็วที่เป็นของห้องเรา วิธีการในการฮะ
ได้ หนึ่งอะไรคะ
เสนอแนวทางในการลดมลพิษเราจะทำยังไงได้เพื่อจะลดมลพิษทางอากาศ
แยกขยะ
แยกขยะ
ไม่ปล่อยให้
มีแล้วอ่ะเนี่ยแยกขยะก่อนทิ้ง
ไม่เผา ไม่ปล่อยให้สุนัขไป
ไม่เผากำจัดวิโดยการไม่เผาเอาได้และห้องเรา ไม่เผาขยะ เพราะการเผาจะทำให้เกิดอะไร มันก็จะลดอะไรได้ไม่เผา
ไม่เผา ทำลาย
ลดปริมาณ ควันได้ใช่ไหมลูก
ใช
ลดปริ่มาณควันพิษได้เพราะเผาขยะแน่นอนการเผาไหม้เกิดแก๊สคาร์บอน
คุณเล็ก
มอนอกไซ
คะ คุณ
ด์
คะ
ซึ่งเป็นมลพิษทางอากาศ
คุณเล็กค่ะ คุณเล็กค่ะ
ค่ะ
หนูได้ยินมาว่าถ้าเหมือนเราเผาขยะที่เป็นพลาสติกมันจะส่งกลิ่นเหม็น แล้วบางคนอาจจะ
ใช่เพราะพลาสติกเนี่ยมันมาจากไหนลูกมันมาจากสารเคมีมาจากเม็ดพลาสติกที่เป็นสารเคมีเวลาเราเผาเนี่ยสารเคมีที่เขาเอามาทำเม็ดพลาสติกก็ทำไมลูกก็ถูกระเหยอยู่ในอากาศมันก็ยิ่งจะอันตรายกว่าการเผาขยะทั่วๆไป
เหมือน
พลาสติกนี่ไม่มีข้อดีเลยลูก
เหมือนซองที่มันเป็นเม็ดเม็ดใน หอเดอร์เสิร์ใช่ไหมอะ
ใช่ ได้ดูข่าวไหมเมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วที่โรงงานเม็ดพลาสติก มันเกิดไฟไหม้ที่กิ่งแก้ว
ได้ดูค่ะ
นั่นแหละ
ที่กินแก้ว
ถ้าปกติไฟไหม้ธรรมดาก็ทำไมแล้วลูก ควันที่เกิดก็เป็น
ตรงไหนเขียน
บิวตี้
อันตราย และยิ่งมันไหม้โรงงานที่ทำอะไรด้วยเม็ดพลาสติกยิ่งทำไมเลย ยิ่งเป็นอันตรายเพิ่มมากขึ้นเลย เขาเลยต้องอพยพคนเห็นไหมลูกต้องเอาคน
ฝนตกเม็ดพลาสติกมันจะมารวมตัวกัน
ออกจากพื้นที่
แล้วมันก็ระเบิดไฟไหม้อีกที
มันมีสารเคมีด้วยลูกในโรงงานนั้นอ่ะ
เรียบร้อย
มันมีสารเคมีด้วย ก็เลยเกิดการระเบิด หน้านี้ผ่านไหม
ยังไม่ เลย
โมอยู่ โมกับครูอยู่เลยไม่ได้เขียน นิชภาเขียนแล้วใช่ไหมหนูเขียนแล้วใช่ไหม
ครูคะเมื่อกี้หนูหลุดค่ะ
อะไรหนูหมดนะลูก
หนูหลุดค่ะเมื่อกี้
ก็เข้ามาใหม่เข้าได้แล้วเอาโอเคทรงปั้นเข้าได้หรือเปล่าเนี่ย ทรงปั้นได้เข้าไหมเนี่ย ทรงปั้นยังเข้าซูมไม่เป็นอ่ะ ใครเป็นเพื่อนทรงปั้น อธิบายให้เพื่อนฟังซิว่าเราจะเข้าซูมยังไง
ก็โม้เดี๋ยวนักเรียนไม่เสร็จอีก
โอ้ใครเป็นเพื่อนทรงปั้นอ่ะ <coughs> ทรงปั้นอยากเข้าเรียนแต่ว่าทรงปั้นบอกว่าเข้าซูมไม่เป็นอ่ะ
ทรงปั้นสุวรรณมณีเหรอ
ทรงปั้น เดี๋ยวครูต้องทำคลิปไว้ให้ด้วยสำหรับคนที่ไม่ได้เรียนออนไลน์สด <coughs> อ้าว ไปดูคำถามกันลูกคำถามตอนที่สอง คำถามตอนที่สองอยู่หน้าไหนเอ่ย <coughs> คำถามตอนที่สองอยู่ในแบบฝึกหัดหน้าที่57
ห้า
จริงๆทุกคนตอบปากเปล่าได้หมดเลย
เจ็ ด
พอเวลาเขียนดูเยอะ แต่เวลาตอบดูน้อย กิจกรรมใดบ้างที่มีส่วนทำให้เกิดมลพิษ อะไรบ้างที่ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศ
ควันจากรถยนต์
ปล่อยควันจากรถยนต์ ปล่อยควันจากโรงงานอุตสาหกรรม การเผาขยะ การเผาป่า การทิ้งขยะ
สวยมาก
ใช่ไหม ทิ้งขยะไว้ก็ส่งกลิ่นเหม็น เวลาตอบง่ายมาก เวลาเขียนดูเยอะจัง นิชภาแกเสร็จแล้วใช่ไหมแกตอบได้หมดเลย แต่ครูไม่เห็นเขียนเลย คือเขียนไปแล้วใช่ไหมลูก เปล่า ยังไม่ได้เขียนไอ้ตูนหมึก เดี๋ยวพอหมดคาบ ก็ไม่มีงานส่งในอัลบั้ม ตอบเจ้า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 แต่ไม่ยอมเขียน ส่วนข้อ2ครูก็ยกมาเป็นแนวทางเหมือนกันลูกเขาบอกแนวทางในการลดมลพิษ เรารู้อยู่แล้วว่าข้อ1อ่ะมันเป็นสาเหตุใช่ไหมที่ทำให้เกิดมลพิษ เพราะฉะนั้นข้อ2มันก็คือ ลดสาเหตุในข้อที่1เราก็ลดโดยการปลูกต้นไม้ การแยกขยะก่อนทิ้ง การไม่เผาขยะของนักเรียนนั่นแหละ
คุณครูคะ
ค่ะ
ข้อ3หนูขอไม่เขียนเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ได้ไหมคะหนูขอเขียนเป็น CO2 ได้ไหมคะ
ได้ค่ะถ้าหนูรู้